มีอะไร
มึงกินขี้หรือกินข้าววะ
โอ้ขนาดส้มตำกูกินยังไม่ได้เลย
ไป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 เดี๋ยวมันจะสายไปเถอะไป
กูรักมึง
ไปไป
โชคดี
มึง
จ้ะโชคดีจ้ะ
จ้ะเดี๋ยวพี่ จะรีบมา
โชคดีนะน้อง
ทำงานเก็บเงินได้เงินแล้วรีบกลับมาบ้านนะจ๊ะ
มึงไปหาข้าวคั่วมาใส่ปากมึงไป
ไปเถอะพี่
ไปไปรีบไปเถอะก่อน
ไป
พี่ลืม
ที่กูจะมีมลพิษ เออนี่มีแล้วไม่ต้องเออไม่ต้องไม่ต้องมีแล้วทางนี้
ตายสิ
เข้าไปหาลูกสาวเลยดีกว่า การตอนลูกพ่อ
อ้าวพ่อจ๋า
จ๋าลูก
การต่อไหว้จ้ะพ่อ
ไหว้พระเถอะลูกพ่อมีข่าวดีจะมาบอกกับเจ้าอ้าวแล้วนั้น
ไว้เหมือนกันพ่อ เมียพี่ลืม
นี่ลูกสะใภ้พ่อเหรอ
โอ้ยลูกสะใภ้สิคะคุณพ่อ
โถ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 
โอ้ยไม่มีโถไม่มีอะไรหรอกจ้ามีแต่จานมีแต่ถ้วยอยู่ในในห้องครัวจ้า
ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น
อ๋อ
เออ
ชื่อก้านกล้วยจ้ะพ่อ
ชื่อการกล้วย
ก้านกล้วย
จ้ะ
อืมโอเคสมสมแล้วสมกับเป็นเมียไอ้ลืม คล้ายๆกันจ้าลูก
พ่อจ๋า ว่าแต่พ่อเถอะนานๆนี่กลับบ้านมาสักครั้งพ่อนั่งก่อนสิจ๊ะพ่อเดินทางมาคงจะเหนื่อย
พ่อนั่งไม่ได้ลูกพ่อดีใจ
พ่อเลยจ้ะพ่อ
พ่อดีใจมากเพราะว่าพ่อมีข่าวดีเรื่องนี้ มันเซอร์ไพรส์มากลูก
แปลกใจยิ่งนักนานๆสักครั้งพ่อจะกลับมาบ้านสักทีหนึ่งตอนนี้พ่อกลับมาบ้านจู่ๆพ่อก็บอกกับก้านตองว่าพ่อมีข่าวดีมาบอกก้านตองก้านตองคนนี้ก็อยากจะรู้แล้วว่าข่าวดีของพ่อมันคืออะไรเลยจ๊ะ
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ไอ้กระท่อมหลังเล็กๆหลังนี้ไม่ต้องอยู่แล้วลูก
ทำไมเลยจ๊ะพ่อ
เดี๋ยวเข้าไปอยู่กับพ่อภายในเมืองหลวงเพราะพ่อจะพาเจ้าเข้าไปทูลถวายให้กับราชโอรสแต่งงานกับราชโอรสยังไงล่ะลูก
พ่อว่ายังไงนะไม่นะจ๊ะพ่อ
แล้ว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 
เสียใจทำไมเนี่ยก้านตอง
ตายแล้ว
พ่อจะพาเจ้าไปได้ดิบได้ดี
กลางดง
เป็นถึง
จ๋า
ราณีเจ้า
พ่อได้โปรดฟังก้านตองก่อน
เอ็งลองคิดดูนะลูกคิดดู
ก่อนที่พ่อจะพาตัวก้านตองคนนี้ไป ก้านตองคนนี้ มีความจริงที่อยากจะบอกกับให้พ่อได้รู้ พ่อจ๋า
มีอะไร
ตอนนี้ก้านตองไม่ใช่คนตัวเปล่าเล่าเปลือยแล้ว ตอนนี้ก้านตองมีผัว ผัวของก้านตอง ตอนนี้เขาไปทำงาน พ่อ อีกอย่างหนึ่ง ที่ก้านตองอยากจะบอกให้พ่อได้รู้ ตอนนี้ก้านตอง ก้านตองคนนี้กำลังตั้งท้องจ้ะพ่อจ๋า
ตั้งท้อง
พ่อ พ่อ
พ่อไม่นึกเลยว่าลูกสาวของพ่อ จะเป็นคนใจง่ายเช่นนี้
อุ้ย
พ่อ
ก้านตอง
พ่อได้โปรดเห็นใจก้านตองด้วย
พ่อไม่ว่าเจ้า เจ้าไม่ผิด เพราะว่าพ่อไม่ได้ดูอยู่ดูแลเจ้า ไม่เป็นไรลูก ลูกสาวของพ่อ พ่อสามารถทำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
ไม่นะเจ้าพ่อ
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ลืมผัวของเจ้าไปซะ พ่อจะพาเจ้าเข้าสู่เมืองหลวงใส่ตะกร้าล้างน้ำแล้วกราบทูลถวายต่อพระองค์ท่าน
ไม่
เองจะได้เป็นราณีเจ้าจะได้มีความสุขยังไงล่ะลูก
พ่อจ๋า พ่อได้โปรดเห็นใจก้านตองด้วย ชีวิตของก้านตองคนนี้
นั่นสิพ่อ
มีความรักกับเขาทั้งที ความรักของก้านตอง มอบให้ผู้เป็นผัวไปหมดแล้ว
แต่คนอย่างพ่อ
ก้านตองคงไปเป็นเมียของใครไม่ได้อีกพ่อได้โปรดเห็นใจก้านตองด้วย
ต้องการสิ่งใดต้องได้ มันไม่ได้คงเป็นไปไม่ได้
พ่อ
พ่อต้องการที่จะพาตัวก้านตองเข้าไปแต่งงานเจ้าจะไปกับพ่อเดี๋ยวนี้
พ่อไม่ไป
พ่อบอกให้เจ้าไป
พ่อจ๋าก้านตองไม่ไป
บอกให้ไปไปไหม
ก้านตองไม่ไปพ่อพ่อจ๋า
ไป
พี่ก้านกอยช่วยก้านตองด้วย
พ่อ
พี่ก้านกอย
ปลูกเรือนก็ตามใจคนอยู่ปลูกงูก็ตามใจ
เฮ้ย
พี่ก้านกอยช่วยฉันด้วย
อุ้ยพ่อทำงี้ได้ไงรอก่อน
พ่อ พ่อจ๋า
เป็นอะไรก้านตอง
ก้านตองไม่ไหวแล้ว พ่อจ๋า
เป็นอะไรอีก
ก้านตองเดินทางต่อไปไม่ไหวแล้ว พ่อ ก้านตองปวดท้องอย่าพ่อ
ปวดท้อง มาปวดอะไรตอนนี้
พ่อช่วยก้านตองด้วย ก้านตองเดินทางต่อไปไม่ไหวแล้วโอ้ย พ่อจ๋า ก้านตองปวดเหลือเกิน
นี่แสดงว่าไอ้มารหัวขนมันต้องการอยากจะออกมาดูโลกอย่างนั้นน่ะหรือ
พ่อจ๋า ช่วยก้านตองด้วย ก้านตองปวดเหลือเกินเจ้าพ่อ ก้านตองทนไม่ไหวแล้ว
เองปวดท้องทนไม่ไหว ถ้าพ่อปล่อยเอาไว้ ชีวิตเองก็คงจะหาไม่ มันก็คงไม่ยากสำหรับไอ้มารหัวคนที่อยู่ในท้องเจ้าพ่อจะช่วยจัดการกับมันเองลูกเอ๋ย
พ่อจ๋า
ไป
ไม่ ไม่ พ่อ โอ๊ย
ไอ้มารหัวขน เป็นเพราะมึงกูถึงไม่มีความสุขลูกกูถึงมีปัญหาอย่าได้มีชีวิตอยู่ในโลกนี้มึงตายไป เก่งซะยิ่งนัก มีตั้งสองคนมีสองคนได้ กูก็กำจัดได้ สำหรับมึงก็มารหัวขนกูเช่นกันมึงอย่าได้อยู่ในโลกนี้เลยมึงตาย เรียบร้อย ตาตอง
รู้สึกตัว สึกตัวขึ้น มา แสนจะปวดเงือ ทรมานเอ้ย เจ้ากาลตอง โอ้ย
เป็นยังไงลูก
พ่อจ๋า แล้วลูกของการต่อเลยจ้ะพ่อ
เบาบ้างไหม
ลูกของการต่อเลยจ้ะ ลูกของการต่ออยู่ที่ไหนเลยจ้ะพ่อ
ไม่ต้องถามหา
พ่อจ๋าลูกของการต่อละ เอ้ยมองหา ลูกรัก ลูกรัก ของแม่ แสนอนาถ ใจแท้ เอ้ย เจ้ากาตอง พ่อ พ่อจ๋าพ่อบอกการตองมาสิจ้าพ่อ
ทำไม
ลูกของการต่ออยู่ที่ไหนพ่อบอกการต่อมาสิจ้า
<laughs> การตองลูกเอ้ย
พ่อจ๋า ลูกของการต่อเลยจ้าพ่อ
ฟังพ่อให้ดีนะลูก อยากจะรู้ว่าลูกของเองอยู่ที่ไหนอย่างนั้นน่ะหรือ ตอนนี้ลูกทั้งสองเองพอได้คว้างเข้าป่าเป็นตายเท่ากันยังไงเลยการตอง
พ่อว่ายังไงนะ พ่อเราโยนลูกของการต่อเข้าป่า
ใช่ ไอ้มารหัวขนขัดขวางความสุข ทีนี้ไม่มีลูก เข้าเมืองกับพ่อได้ยัง
พ่อ มันเหมือน สายฟ้า ฟาดเปรี้ยง
จะพาไปมีชีวิตที่ดี
ลงมาที่เสียงกลางใจ ดูหรือพ่อจ๋า ช่างใจร้าย ช่างโยลานได้ จริงนั้น ฉันพูดไม่ได้ ไอ้ไม่ออก เสมือน น้ำตก คอตัน
ไม่ควรพูดอะไรสักอย่างเข้าเมืองอยู่นี่ไป
พ่อ
เร็ว
พ่อจ๋า พ่อ
เอ้าพี่ก้านกล้วย พี่เป็นไรอ่ะร้องไห้ทำไมเนี่ย
อ่ะก็ได้
กลางดง
ก็ได้เนี่ย
มันเกิดอะไร
พี่
มันนั่งรอ
ขึ้น
ลืม
ทำไม
พี่ลืม
ตัวไหนก็ได้
อะไรเกิดขึ้น
อะ
มีผู้ชายมาทำอะไรน้องเหรอ
จะคลอดลูก
ไม่มีถ้ามีฉันไม่ร้องฉันก็เงียบๆแล้วแหละนี่ ไอ้การตองสิกลางดงการตอง
ก้านตองก้านตองเป็นไรก้านตองอยู่ไหนเนี่ยก้านตองก้านตอง
ไม่ต้องเรียกหาหรอกตอนนี้เนี่ยนะก้านตองน่ะพ่อของพี่สิพาไอ้ก้านตองไปแต่งกับลูกของพระเจ้าอยู่หัวที่อยู่ในเมืองน่ะ
มันเป็นอะไร
จริงๆพ่อมึงมา
พ่อมา เอออนุโลมไม่ต้อง
ทำไงล่ะ
ไม่ต้องพ่อมึงหรอก พ่อพี่
พี่ ฉันควรทำยังไง ตอนนี้ก้านตองก็ตั้งท้อง
แล้วไม่ได้
ก้านตองจะไปแต่งงานได้ยังไง
ไม่ได้บอกพ่อเลยว่าการตองน่ะมีผัวแล้ว
ก็ก้านตองก็บอกแล้วว่ามีผัวแล้วแล้วกำลังจะมีลูกแต่พ่อนี่ฟังซะที่ไหนหัวล้านเหมือนหัวมึงนั่นแหละ พี่ฉันอุตส่าห์ฉุดกระชากลากดึงดึงไปดึงมาแรงผู้หญิงมันจะสู้แรงผู้ชายได้ยังไงล่ะพี่
เออ หันไปทางโน้นก็ได้
เออหันมาทางนี้
กลางดง
แสดงว่าพ่อเป็นคนมาเอาก้านตองไปทั้งทั้งที่บอกแล้วว่าก้านตองมีผัว
บอกแล้ว
พ่อยังเอาไป
ยังเอาไปแล้วสัมหมาเหมือนมึงเลยอ่ะ
โอ้ยก็ไปที่อื่นมั่งเถอะ
ฉันจะไปตามก้านตองเมียฉัน
ไม่ต้องเอานี้ เจ้าน่ะเป็นคนใจร้อน อยู่ที่นี่แหละ เดี๋ยวฉันกับเจ้าแหยบ จะเดินทางเข้าเมือง
ดีดีดี
เออเองอยู่นี่แหละ
การกล้วยไปกับพี่ไหม
อืม
ก็ได้ครับพี่ ถ้าหากพี่ไป พี่ก็คุยกับพ่อให้รู้เรื่อง
ก็นั่นนะสิเองน่ะเป็นแค่ลูกเขย แต่พี่เป็นลูกของพ่อคุยกันรู้เรื่องเดี๋ยวพี่ไปเอง
เพิ่งเห็นพี่เนี่ยคิดได้ดีก็ตอนนี้แหละ
โอ้ไอสิ่งที่ดีๆก็คิดเอาไปใส่ใจมั่งพูดกับพี่มั่งเอาแต่เรื่องไม่ดีไปพูด
จ้า
เดี๋ยวพี่ไปกับจะลืมเองนะ
ฝากด้วยนะพี่ฉันจะรออยู่ที่นี่
แล้วก้านตองล่ะ ว่าก้านกล้วยล่ะไม่ไปกับพี่เหรอ
อย่าอย่าให้เมียไปเลยนะ
แล้วถ้าเกิดอยู่ตรงนี้เป็นอะไรกับไอ้นี่อีกล่ะ
โอ้โหพี่นี่
แล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่
ฝากด้วยนะพี่แฉบนะ
พี่ไม่ไว้ใจใครแม้แต่ตัวเอง
ไม่เป็นไรหรอก
ไอเรียม
ถ้าแกไม่ลงแค่มีแกไม่จนละฉันทำนะข้าวมีถึงร้อยลายฉันได้ตั้งร้อยฝาเกียน
ได้ผลมากเม็ดข้าวสวยน้ำหนักดีประหยัดกว่าปุ๋ยเคมีที่ทดลองมาแล้วผมว่าดี
ใบใหญ่ใบหนาต้นใหญ่แล้วก็รากแข็งแรงนะครับดีจริงๆครับ
ไล่เทพคุณภาพขั้นเทพ
ต่อหน้าต่อตา
จะเราฟังข่าวดีที่นี่นะพี่
ฮะมึงอย่าไปไหนนะอยู่นี่นะเดี๋ยวพี่ไปเองมาก่อนที่จะไป
ไปไหน
สักดอกหนึ่งเถอะ
ไปเก็บ
เวลาหน้าสิวหน้าขวานยังมาพูดเล่นกันอีก
มาเงี้ยมาพาไป
มา ดูแลกันให้ดีกันแล้วกัน
จะพามันมีความสุขความสบาย จะร้องไห้ทำไม
พ่อจ๋า ทำไมพ่อถามก้านตองอย่างนี้ พ่อก็รู้อยู่ ว่าก้านตองคนนี้มีผัวอยู่แล้ว ก้านตองคนนี้ไม่เคยคิด ที่จะมีความสุข ที่จะมาอภิเษกสมรสกับองค์ฉัตรแก้วพ่อจ๋า
ฟังพ่อให้ดีนะก้านตอง
พ่อพาก้านตองกลับบ้านเลยจ้ะพ่อ
หยุด ถ้ามาดแม้ว่าเจ้าไม่อยากให้ หวงเจ้าตายแล้วแล้วก็ ทำตามที่พ่อสั่ง อย่าขัดขืน หยุดร้อง เฝ้า
เฝ้ารอหลวงชาญกลับมา
ก็น่าจะเป็นข้าเสด็จ
นี่ก็ไปนานซะเหลือเกิน
หญิงเห็นราชโอรสของเรา
ถวายพระคมพระยาค่ะพระองค์ท่านชโมรี
ว่าไงท่านหลวงชาญ
บัดเดี๋ยวนี้ก้าวของฉันได้นำตัวลูกสาวให้นามว่าก้านตองมาขึ้นเฝ้า
มาแล้ว
ใช่แล้วพระยาค่ะ
แต่งเลย
ใจเย็น
รอรอใจเย็นๆพระยาค่ะพระราชโอรส
ท่านหลวงชาญ ลูกสาวของท่านให้นามว่าก้านตอง
ใช่พระยาค่ะ
แนะนำให้เรารู้จักอยู่ตรงไหน
นี่พระยาค่ะ ก้านตองลูกสาวก้าวของฉันใช่หรือไม่พระยาค่ะราชโอรส
ฉัตรแก้ว
พระเจ้าค่ะ
ใช่ผู้หญิงคนนี้ที่นามว่าก้านตองลูกสาวของท่าน หลวงชาญคนนี้ใช่หรือไม่
ใช่พุทธเจ้าค่ะ
ใช่คนนี้แน่นะ
แต่งเลยพุทธเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
ใจเย็นๆก่อนฉัตรแก้วลูกพ่อ พ่อแต่งให้แน่ แต่ก่อนที่จะแต่งนะ เป็นถึงราชโอรสณเมืองไตรบุรีของพ่อ พ่ออยากจะจัดงานให้มันใหญ่โต
เป็นความจริง
ท่านหลวงชาญเห็นด้วยหรือเปล่า
ก้าวของฉันเห็นดีด้วยถ้าเป็นความคิดของพระองค์ท่าน
แต่เสด็จพี่แค่ไหนเสด็จพี่ไม่ถามว่าก้านตองเขาเต็มใจมาหรือเปล่า
เออเสด็จพี่เองก็ลืมไป ก้านตอง
เพคะพระองค์
การเดินทางเข้าสู่เมืองหลวงของฉันในครั้งนี้ หน้าตาไม่ยิ้มแย้มแจ่มใส เป็นอะไรมาหรือเปล่า
เดินทางไกลพระยาค่ะพระองค์ท่านเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทาง
ดูสิ
จริงเหรอ
ก็เลยหมดแรงที่จะยิ้ม
อ๋อ
เสด็จพี่
ไม่เป็นไรท่านหลวงชาญ
ก้านตองไม่ใช่เป็นคนตอบนะ เป็นหลวงชาญหม่อมฉันสั่งให้เสด็จพี่ถามก้านตองต่างหาก
น้องพี่ พ่อตอบหรือลูกตอบก็เหมือนกันไม่เป็นไร
แต่งเลยพุทธเจ้าค่ะแต่งอย่างเดียว
เอาเถอะเอาเถอะฉัตรแก้ว
ลูกอยากแต่ง
หาวเทวเจ้า
ไหนๆเดี๋ยวพ่อก็จะจัดงานแต่งงานให้ แต่ ท่านหลวงชาญ
พระยาค่ะ
และก็ก้านตอง วันนี้เดินทางมาเหนื่อยๆ ก่อนที่เราจะจัดงาน แต่งงานให้กับราชโอรสของเราฉัตรแก้ว
พระยาค่ะ
เราจะให้เจ้าไปพักผ่อนซะก่อน หากครบกำหนดเจ็ดวันแล้วล่ะก็ เราเองกษัตริย์ฉัตรโมรี จะจัดงานอภิเษกสมรสระหว่างก้านตองและก็ฉัตรแก้วราชโอรสของเรา
รับด้วยเกล้า
เสด็จ
ไป
ไทยพุทธ
พี่
น้องพี่เข้าพัก
เจ้าค่ะ
เอ้า ก้านตอง
เป็นอะไร เชิญเสด็จพระยาค่ะองค์หญิง
ไปเถอะน้องพี่
เจ็ดวัน เจ็ดวันนะตัวเอง เจ็ดวันนะหลวงทาน
พะยะค่ะพะยะค่ะ
แต่งเลยนะ
แต่งเลยพะยะค่ะ
ไม่ต้องรอแล้วนะ บ๊ายบาย
พ่อจ๋า
พ่อเข้าใจในความคิดของเจ้าภายในหัวใจของเจ้าไม่อยากแต่งงานแต่ถ้าไม่อยากให้เรื่องร้ายๆเกิดขึ้นกับชีวิตแล้วก็ทำตามคำสั่งความจริงปิดบังเอาไว้เข้าใจหรือไม่ <laughs> แสนจะสุขสบายจริงๆเราหลวงชาญทุกวันนี้ มียศถาบรรดาศักดิ์ยิ่งใหญ่ขึ้น พูดกันง่ายๆบ้านนอกบ้านนอกกับพ่อตาเจ้า ตอนนี้ลูกสาวของเรา อภิเษกสมรสกับราชโอรสฉัตรแก้วเป็นที่เรียบร้อย ความยิ่งใหญ่ก็ตกอยู่กับเรา ถ้าพูดกันแบบบ้านนอกบ้านนอกนะแม่หน้าใหญ่อย่างกับส้นตีนช้างเลยแหละแกเอ้ย เหงาเหลือเกิน บอกตรงๆตั้งแต่เมียตาย อยากจะมีเมียใหม่เหมือนกันแหละ แต่ไม่เอา กลัว กลัวมันมาแย่งสมบัติเอาสมบัติเราไปใช้ เอ้ย อยากมีเมีย
เราก็ไม่เคยเข้าเมือง
เอาไว้คลอเคลียคิดแล้วมันเพลียหัวใจ
เสียงคลับคลายคลับคลา
พอพอพอ
เป็นครั้งแรกที่เราเดินทางเข้าเมือง
ฟังวันละนิด อืม
คนข้างใน ออกมารับคนข้างนอกด้วย
ข้างในเนี่ยคนข้างนอกนะคนหรือหมา ฮะ
ฮะ ถ้าหมาคงจะพูดไม่ได้หรอกมั้ง
เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยประตูเปิดหมาปล่อย
สงสัยลางไม่ค่อยดี
ใครแล้วนะ มาทำไมมีธุระอะไรเข้ามาคุยกันข้างใน
คนแหละอยู่ข้างนอกแต่ข้างในน่ะคนไหม
อ้าวทำไมใช่คนจะตอบแกได้หรือไงล่ะไอ้นี่
เออก็เหมือนกันแหละตามที่แกบอกฉันแหละ เสียงเหมือนกับพ่อ
ทุกวันนี้ปวดหัวพารากูอยู่ไหนหาพารา
พ่อ <laughs> โอ้โหหวัดดีพ่อ
มาไหมลืม
ฮะ
มาทำไม
ถ้าไม่มีเรื่องก็ไม่อยากจะมาหรอกพ่อ
ก็ทำไมไม่อยู่บ้านนอกไป
ฮะ ก่อนนานๆสักครั้งหนึ่งจะเข้ามาทำไมจำเป็นก็ไม่เข้ามาหรอกในเมืองมัน
ไปกลับไปอยู่บ้านนอกไปเฝ้าบ้านซะไป
มาในเมืองกรุงทีไรหลงทุกที ไม่อยากจะมาหรอก เอาฉันไปปล่อยดงฉันออกมาถูกถ้าเอาไปปล่อยในเมืองนี่หลงตายหา
กูเห็นมึงอยู่บุรีรัมย์มึงก็หลงมันอย่างนี้แหละ
ก็ถ้าไม่หลงแล้วมันจะ
แล้วมาทำไมมีธุระอะไรพูดมาเร็วๆพ่อรีบ
ก็กำลังจะพูด
ก็พูดสิ พ่อด่วนพ่อมีธุระ
พูดอยู่โยกโยก มัวจะคุยอยู่นั้นจะรู้เรื่องไหม พ่อ
ทำไม
น้องอ่ะ
มึงจะถามหาน้องทำไม ตอนนี้ก้านตองเขามีความสุขความสบาย แต่งงานกับราชโอรส ฉัดแก้วไปเรียบร้อย
พ่อ
หืม
พ่อรู้ไหม
อะไร
ว่าการตองน่ะ ลูกของพ่อน่ะเป็นคนมันมีผัวแล้ว
เออกูรู้
อ๋อ รู้แล้วเอามาทำไมล่ะ
ก็กูอยากให้ลูกสาวกูมีความสุขความสบาย
แล้วความ
อยู่กับผัวมันเป็นยังไงต้องการก้อนเกลือกินกูอยากจะรู้พ่อที่ไหนอยากเห็นลูกสาวลำบากบ้างวะ
พ่อ พ่อใจเย็นๆเธอนั่งคุยกันก่อนเถอะพ่อ
อะไร
พ่อ
กูรู้ เออเจริญเจริญมามามาแล้วไง เอ็งจะเข้าข้างน้องเขยเองเหรอ
ไม่ได้เข้าข้าง
แล้วไงอ่ะ ฮะ
ก็น้องน้องมันรักกัน
กูไม่ชอบ
ไม่ชอบแต่น้องมันชอบ
มันเข้าตามตอตามประตูไหมลักลอบได้เสียกัน
ไอ้แล้ว
เห็นหัวกูเป็นหัวตอหรือยังไงลืม
แล้วหัวพ่อเคยไปให้น้องเห็นไหม
แล้วทำไมมึงไม่มาบอก
โอ้พ่อฟังมั่งมีเหตุผลมั่งสิ
เหตุผลของกูก็คือลูกกูต้องสบาย
ไอการสบายของพ่อคิดนะลูกน่ะไม่มีความสุขไหมล่ะ
กูไม่รู้ ไม่สน
เอาทำไมไม่ถามลูกล่ะ
สิ่งใดที่กูต้องการกูต้องทำให้ได้
แล้วพ่อไปเอามันมาล่ะ
แล้วมึงจะมาเถียงอะไรกูได้ลืม
ก้านตอง
นี่มึงเป็นลูกกูนะ
พ่อ ก็รู้การที่เป็นลูกแหละถึงไม่กล้าทำอะไรพ่อ
ทำไมฮะ
พระให้การตองไปกับฉันนะพ่อนะ
ไปซะมึงใส่หัวของมึงออกไปซะ
พ่อยังไม่
ไป
พ่อ เห็นแก่ก้านตองเห็นแก่ฉันก้านตองมันรักผัวมันพ่อ
ไอ้ลืม
พ่อ
นี่มึงพูดรู้เรื่องไหมเนี่ยฮะ
พูดรู้เรื่องแต่พ่อน่ะรู้เรื่องไหม พ่อเคยเอาใจน่ะไปใส่กับใจน้องไอ้ลูกตัวเองไหมเคยเอาใจใส่มั่งไหมว่าลูกมันชอบอะไรลูกมันจะอยู่ยังไงมันจะกัดก้อนเกลือกินแต่มันก็มีความสุขกับผัวมัน
นี่มึงมาสั่งสอนกูอย่างนั้นเลยไอ้ลืม
ไม่ได้สั่งสอนแล้วพ่อทำถูก
ไอ้ลูกเนรคุณ
พ่อ อยาก
ไปซะ
แสดงว่าคุยกันไม่ได้นาน
ไป
เดี๋ยวฉันจะพาการตองกลับบ้าน
ทำอาบแม้นมึงลอง พาก้านตองออกจากเมืองหลวงแห่งนี้ก่อนเดี๋ยวมึงก็รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้ามึงคิดจะขัดขวางการกระทำของกูมึงกับกูก็จะได้อยู่ร่วมโลกกันเลยไอ้ลืมนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เลือดก้อนเดียว โยนให้หมามันกินก็ได้มึงกับกูตัดขาดจากการเป็นพ่อลูกกัน
พ่อ
ทำไม
ผมไหว้ละพ่อ น้องมันตั้งท้อง
ทำไม
มันรักผัวมัน
<laughs> เรื่องนั้นไม่ใช่ปัญหา มันไม่เกินหัวสมองกูไปได้หรอก
พ่อมี
ไอ้แค่ไอ้มารหัวขน มึงไปไส้ลืม
พ่อเคย
มึงกับกูไม่มีอะไรจะคุยกันอีกต่อไปแล้วไป
พ่อเคยคิดถูกไหม ว่าการตองมันไม่มีความสุข พ่อขู่บังคับมันมาอย่างนี้นะ พ่อมีความสุขเหรอ
ก็ใช่
หากโลกมันมีทุกข์อ่ะ
ไม่รู้ แต่กูคิดว่าอนาคตในภายภาคหน้า การตองลูกสาวกูต้องมีความสุขอย่างแน่นอน
สุขแต่เพียงกาย
มึงรู้ด้วย
แต่ใจของลูกอะพ่อรู้มั้งไหม ทำไมจะไม่รู้ พ่อขู่บังคับน้องมา
เหรอ เออ กูยอมรับนี่มึงอะไรกับกูตั้งหนาเนี่ยลืมฮะ
พ่อ
ไป
นี่ลูกเหรอ
ลูกไอ้ห่าเฮ้ย ทำไม ทำไม
พ่อจะเอาก้านตองมาทำไมไม่บอกฉันสักคำ
ทำไมกูต้องบอกมึง มึงเป็นพ่อกูเลยลืมมึงก็เป็นลูกกู
ฉันเป็นลูกแต่พ่อเป็นพ่อภาษาอะไร เคยเลี้ยงน้องไหม พ่อมาอยู่ภายในเมืองเคยส่งอะไรไปมั่ง มีแต่ฉันดูแลน้อง เวลามีก็ได้กินเวลาอดก็พากันอด
กูนี่ปวดหัวกับมึงซะเหลือเกินไอ้ลืม กูเข้าใจมึงมาลำเลิกบุญคุณ อย่างนั้นเหรอ
ฉันไม่ได้ลำเลิก
มึงต้องการค่าเลี้ยงดูน้องมึงอย่างนั้นเหรอมึงจะเอาเท่าไหร่ ฮะ
สิ่งอะไรฉันก็ไม่ต้องการสิ่งที่ฉันต้องการก็คือการตอง
กูไม่ให้
ผมขอร้องนะพ่อนะ
ไป
ถ้าแกไม่ลงแค่มีแกไม่จนละฉันทำนะข้าวไม่ถึงร้อยไร่ฉันได้ตั้งร้อยฝาเกียน
ได้ผลมากเม็ดข้าวสวยน้ำหนักดีประหยัดกว่าปุ๋ยเคมีที่ทดลองมาแล้วผมว่าดี
ใบใหญ่ใบหนาต้นใหญ่แล้วก็รากแข็งแรงนะครับดีจริงๆครับ
ไล่เทพคุณภาพขั้นเทพ